วิตามินที่ช่วยบรรเทาอาการ Office Syndrome หนึ่ง โปรลีน complex สอง แมกนีเซียม สาม วิตามิน บี หนึ่ง และตัวสุดท้าย วิตามิน ดี สาม นั่นเอง สวัสดีค่ะ พบกับหมอแนนซี่แล้วนะคะ แพทย์หญิงพรศยาพัฒน์ลิขิตธรรมกูล หมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณความงามแล้วก็ชะลอวัยนะคะ วันนี้เราก็เดินทางมาถึง episode ที่ ห้า กันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเจอกันในหัวข้อ สี่ วิตามินที่ช่วยบรรเทาอาการ Office Syndrome เจ้าตัวโรค Office Syndrome นะคะ เรียกว่า Office Syndrome เพราะว่าพบเจอได้บ่อยในชาวออฟฟิศเลยนะคะสำหรับคนที่นั่งทำงานบนโต๊ะ ไม่เปลี่ยนอิริยาบถนั่งแข็งเกร็งนะคะ คลิกเมาส์อยู่หน้าคอมตึ๊ดๆๆอย่างเงี้ยทั้งวันนะคะทำให้กล้ามเนื้อมัดนั้นๆเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวแข็งเกร็งอยู่เป็นเวลานาน บางคนเกิดเป็นก้อนขึ้นมานะคะ ซึ่งใจกลางของก้อนเนี่ยเกิดจากกล้ามเนื้อที่หดเกร็งตรงกลางสุดของมันเลยเนี่ยมันจะมีพังผืดอยู่นะคะ เป็นจุดที่เรากดเจ็บทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยขาดเลือดมาเลี้ยง ขาดออกซิเจนมาเลี้ยงนะคะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหลั่งกรดแลคติกออกมา ซึ่งไอสารเนี่ยนะคะเวลาที่หลั่งออกไปเนี่ยมันก่อให้เกิดการอักเสบทำให้เรารู้สึกเมื่อยตึงล้าแล้วก็เจ็บปวดที่กล้ามเนื้อมัดนั้นๆนะคะ ทีนี้เวลาที่กล้ามเนื้อเราเป็นอย่างนี้ทุกวันทำให้เกิดเป็นพังผืดขึ้นนะคะ ทีละเล็กทีละน้อย จนพังผืดเนี้ยมันสะสมเป็นเวลานาน และทำให้เกิดเป็นโรค Office Syndrome นะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญที่เราจะคุยกันในวันนี้เลยว่า มีวิตามินใดบ้างที่ช่วยทำให้อาการเกี่ยวกับ Office Syndrome นี้ดีขึ้นนะคะ วิตามินตัวแรกนะคะ นั่นก็คือกลุ่มโปรลีน complex นั่นเองค่ะ กรดอะมิโนโปรลีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นในร่างกายของเรา แปลว่าร่างกายของเราสามารถสังเคราะห์ขึ้นได้เองนะคะ แล้วก็เอามาใช้ในร่างกายของเรา อ้าว แล้วทีนี้ทำไมเราถึงจะต้องกินเข้าไปล่ะ พอเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นเนี่ยค่ะ ร่างกายของเราจะสร้างโปรลีนได้ลดลง จะมีอัตราการใช้โปรลีนหรือว่าอัตราการทำลายโปรลีนเนี่ยมากขึ้น ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องบริโภคเข้าไปช่วยร่างกายของเราบ้างนะคะ โปรลีนเนี่ยเป็นโปรตีนโครงสร้าง คล้ายๆเราสร้างบ้านนั่นเองนะคะ ถ้ามีบ้านนะคะก็จะต้องมีเสาหลัก โปรลีนเป็นกรดอะมิโนที่เรียกได้ว่าเป็นเสาหลักของบ้านนั่นเอง เนื้อเยื่อเกี่ยวพันใดๆในร่างกายของเราที่มีโปรตีนเป็นองค์ประกอบ จะต้องมีโปรลีนเป็นเสาหลักของบ้าน โดยเฉพาะอวัยวะที่มีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบต่างๆ จะต้องมีโปรลีนเป็นองค์ประกอบหลัก และจะต้องใช้โปรลีนในการสร้างหรือว่าซ่อมแซมฟื้นฟู นะคะ กล้ามเนื้อก็มีส่วนของโปรตีนที่เป็นองค์ประกอบ ถ้าใช้สร้างกล้ามเนื้อเราจะต้องกินกลุ่มที่มันเป็นเวย์นะคะ กลุ่มที่เป็นเป็น บี ซี เอ เอ นะคะ Branch Chain Amino Acid แต่ถ้ากล้ามเนื้อของเรานะคะ ได้รับความบาดเจ็บนะคะ เช่นมี Office Syndrome การซ่อมแซมกล้ามเนื้อเราจะต้องใช้เป็นกลุ่มโปรลีนนะคะ ใช้สร้างกับใช้ซ่อมไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งแหล่งอาหารที่มีโปรลีนสูงได้แก่คอตเทจชีส ไข่ นม กลุ่มเนื้อสัตว์นะคะ อย่างเช่นเนื้อหมู เนื้อไก่ ถ้าเป็นปลาก็อย่างเช่นหนังปลานะคะ หรือว่าเกล็ดปลาเป็นต้นนะคะ หรือว่าบางคนอยากกินอย่างเข้มข้นนะคะ ก็จะมีอาหารเสริมบางตัวนะคะ ที่เรียกว่าเป็น High Proline Complex Collagen เป็นคอลลาเจนที่มีตัวกลุ่มกรดอะมิโนโปรลีนในปริมาณสูงนะคะ กินเข้าไปเราก็คือจะสามารถช่วยฟื้นฟูได้นอกจากเรื่องของ Office Syndrome กล้ามเนื้อเอ็นแล้วก็ยังบำรุงไปถึงผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อด้วยนะคะ ลองไปหาดูกันนะคะ ปริมาณที่แนะนำนะคะคือ ห้าถึงสิบ กรัมต่อวันนะคะ ทานช่วงเวลาที่มันเป็นท้องว่างนะคะ ตอนเช้าก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้นะคะ ต่อมาตัวที่สอง นั่นก็คือแมกนีเซียมนั่นเองนะคะ แมกนีเซียมนะคะ เป็นที่รู้จักทั่วไปแล้วก็หาได้ง่ายนะคะ แต่ว่ามีประโยชน์ค่อนข้างมากเลย ที่เกี่ยวกับ Office Syndrome ของเราเนี่ยได้แก่ หนึ่ง ช่วยการทำงานของระบบประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อ ข้อที่สอง แมกนีเซียมนะคะ เป็นแร่ธาตุที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดของเรา โดยที่เราสามารถรับประทานแมกนีเซียมเนี่ยก่อนนอนนะคะ โดสที่ recommend คือประมาณ สามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึก relax มากขึ้น รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แมกนีเซียมเนี่ยเขาจะช่วยป้องกันการหดเกร็งของกล้ามเนื้อที่มากเกินไปนะคะ แล้วก็นานเกินไป ช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายออก ช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ย relax ออกนะคะ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นผ่อนคลายมากขึ้น รวมถึงทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมีพลังงานนะคะ ในการทำ energy ต่างๆ ในการขยับต่างๆ มากขึ้นด้วยนะคะ แมกนีเซียมเนี่ยอยู่ในอะไรบ้าง สมมติเราขาดไม่เยอะนะคะแมกนีเซียมก็จะอยู่ในสิ่งที่เป็นเมล็ดธัญพืชต่างๆ เมล็ดทานตะวัน เมล็ดข้าวโพด ผักสีเขียวเข้ม เนื้อปลา กล้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวที่สาม ได้แก่ วิตามิน บี หนึ่ง ค่ะ เป็นที่รู้จักกันดี มักจะเป็นวิตามินที่คนไทยขาดบ่อย ไม่ใช่แค่คนไทยแหละ คนทั่วโลก การที่ขาดวิตามิน บี เนี่ยนะคะ จะทำให้เกิดอาการเกี่ยวกับระบบประสาทและกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะ เพราะว่าวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ เป็นองค์ประกอบสำคัญของระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็วิตามิน บี หนึ่ง ยังช่วยกล้ามเนื้อต่างๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของ Office Syndrome นะคะ รวมถึงกล้ามเนื้อภายในด้วย กล้ามเนื้อหัวใจด้วยเช่นเดียวกัน แหล่งที่พบวิตามิน บี หนึ่ง ตามธรรมชาติ ข้าวซ้อมมือ ถั่วแดง ถั่วเหลือง ผักใบเขียวเข้มๆอย่างเงี้ยทุกชนิดนะคะ นม ไข่แดงนะคะ ปลา ธัญพืชนะคะก็จะมี บี หนึ่ง ค่อนข้างเยอะนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่วิตามิน ดี สาม นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้วิตามิน ดี สาม จะมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะ วิตามิน ดี สาม เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น sunshine vitamin นะคะ คือเป็นวิตามินที่ร่างกายเราสามารถสังเคราะห์เองได้นะคะ จากแสงแดดนะคะ จาก ยู วี พอพระอาทิตย์ส่อง ยู วี ลงมาปุ๊บ แสง ยู วี เนี่ยแหละค่ะ จะเปลี่ยนจากคอเลสเตอรอลในผิวหนังของเรานะคะ มาเป็นวิตามิน ดี สาม ซึ่งคนไทยเนี่ยจะมีวิตามิน ดี สาม เป็นยังไงคะ แน่นอนว่าขาดอยู่แล้วนะคะ คนคนไทยกลัวแดดมากนะคะ เพราะว่าแดดเมืองไทยเราแรงมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็คือจำเป็นที่จะต้องได้นะคะ จากการรับประทานอาหารเสริมเข้าไป แล้ววิตามิน ดี สาม ช่วยอะไรบ้างในแง่ของเรื่องของกล้ามเนื้อ ช่วยสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อนะคะ ช่วยทำให้เกิดการดูดซึมกลับของแคลเซียมเนี่ยเข้ามาในร่างกายมากขึ้น แคลเซียมก็จะจำเป็นในการหดยืดหดยืดของกล้ามเนื้อของเรานะคะ กล้ามเนื้อจะใช้ทั้งแคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียมนะคะ ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะทำงานยืดหดยืดหดเนี่ยได้ไม่สมบูรณ์นะคะ นอกจากช่วยเรื่อง Office Syndrome กล้ามเนื้อของเรานะคะ ยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของเราด้วย ครบ สี่ ตัวแล้วนะคะ วิตามิน ดี สาม นะคะ โดสที่ recommend ก็คือ หนึ่งพัน ไอ ยู นะคะ ต่อวันนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามในวันนี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าพบกันนะคะ วันนี้หมอแนนขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้รับแจ้งเตือนไลฟ์ในครั้งหน้านะคะ
ทุกวันอังคารสองทุ่ม
แล้วก็พบกันทุกวันอังคาร สองทุ่มนะคะ ที่ Facebook Page doctor Nancy ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ